ขึ้นไง
แต่ก่อนนี้พวกมาส่งเขามีเด็กลูกเขามาด้วยขายังไม่ถึงไอ้เคเนี่ย เด็กไอ้เค ลูกผู้ใหญ่สุเทพเนี่ย
เดี๋ยวผมจะหา
หวาดเสียวหายกลัวมันจะตกนะ
หาให้
ครับ
มันอ้วน
ใจเต้นตุบ
ให้หนูไปก่อนก็ได้นะ
ผมต้องใช้นี่
หนูต้องตัดสินใจปุ๊บลงเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลัวอย่าง
ตอนจะลงที่รู้สึกมันลุ้นต้องผ่านจะขึ้นอยู่ไว้ฮะ
เดี๋ยวไปรอรับข้างล่าง
ถือกล้องนะสะพาย
หนักใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าลงลงไม่ได้หรอกเพราะว่ามือมันถือ
เออว่ะ
มือต้อง
แต่ขึ้นแล้วไม่เป็นไร แต่ตอนลงนี่
ตอนลงยาก
ปกติมันมี
เนี่ยลงลงแบบเนี้ย
ไม่ได้มามันเกะกะนะ
ดีนะ
ตั้งแต่ปีนนั่งร้านไปติดพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าเริ่มเริ่มกลัวความสูงเลย
เออ
นี่แล้วเดี๋ยวเรามาปั้นพระกันนะ
ครับ
ปั้นพระนอน
ถ้านอน เดือนหน้าครับอาจารย์
เออเดือนหน้ามาพอดีเลย
ครับ
ใส่โครงเสร็จพอดีเรียบร้อย
เยี่ยมเลย
ตอนสารที่กูจะได้สวดมนต์เก่งๆ มีพวกมานำสวดมนต์หลายคนไว้ <laughs> ไม่ธรรมดาหรอกสวดมนต์ตอนเช้าเอาวันละบทละบทนะเอาท่าเอาท่าสวดสวดศพกุศลธรรมา
ผมสร้างไหมฮะ
สวดสวดไอ้นั่นน่ะสวดงานถวายพรนี่กูยังไม่ได้กี่บทเลยกูลืมหมดเลยเพราะนี้ไปสวดที่ไหน
ยังไม่ได้ไปตรวจ
เออแล้วอยู่ก็ไม่ได้สวดสวดพุทธคุณนำคุณสังคุณพาหงมหากากินน้ำจรอาจารย์สวดก่อนนอนติดนอนประจำอยู่แค่นี้เออไม่มีสวดเวลามันไม่ให้ เดี๋ยวก็เสร็จอีกแล้ว เดี๋ยวก็จบอีกแล้ว เดี๋ยวก็ต้องไป
ตึงตึง
แล้วก็นอนไม่เพียงพอทำบันไดไว้อย่างดีแล้วมีไม้รองรับกระเหล็ก เนี่ยมันครั้งอดีตนะเขาต้องมาเอาเนี่ยผลักล้อมเวลาป่าไม้มาจับอาจารย์น่ะ ต้องขึ้นมากลางดึกกตาชาติมาถอดนี่นี่ออกเวียงทิ้งไปในโน่นมาแล้วมันจะถ่ายหลักฐาน
อ๋อ ช่วงที่ตามไล่จับนะฮะ
มันไล่จับอาจารย์อยู่อะ
ครับ
นู่นอยู่ข้างล่าง
แล้วก็ไปลากขึ้นมาใหม่
นี่ ลากขึ้นมาใหม่
โอ้โห
ต้องทำลายหลักฐานมันก่อนนะอุตส่าห์แบกมาให้โก
อ่าแค่ถ่ายมา
แอปแอปแอปคนถ่ายภาพนิ่งอยู่
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแอป
โอ้โห ภาพนี้ต้องอัดเลยว่ะ
สุดยอดอ่ะ แปะฝาบ้านได้เลยครับพี่
ครั้งหนึ่งในชีวิต